ทำไมมึงมีหมวกอ่ะทำไมเพื่อนไม่มีอ่ะ
กู slash slash hacker
ไม่อยากเต้นเบียร์เดี๋ยวกูอมควย มันมีหนึ่งสอง เบียร์กดไม่เห็น เฮ้ย
อยู่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งมืดจัดในนี้เหี้ย
ต้องซื้อไฟสายว่ะ
เอาเฮ้ย มึงไปว่าเขามืดอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ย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 
แม็ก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  แม็กแม็กแม็ก
ไม่มี
อะไรวะ
เฮ้ยเอาโดนโกคูค่ะ
อ้าว โดนโกคูฆ่าเหรอไอ้แพ็ค
เออ
เหี้ย
อะไรวะ
เอาแล้วอีโมดกู
เอ้า
เฮ้ย ตัวกูมันใส่หน้ากากอะไรด้วยวะเดี๋ยว
มันไม่ทำอะไรจริงเหรอ
เฮ้ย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 
เปิดประตูเปิดประตู
อ๋อเฮลนา
บอล
อ๋อเฮลนาเกือบตายช่วยไปด้วยยักษ์ใจดีเหยียบกูอะ
ไอ้ปั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดิ
ปั้น ปั้น
อะไรอ่ะ
มันรอดเหรอ
เฮ้ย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  กูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละไอเบียร์วิ่งก็ไม่ใช่ละ
เสียงอะไรเฮ้ยผีด้านหลังพวกมึงผีด้านหลังพวกมึง
ไหน
ผีด้านหลัง
ช่วยด้วยกูวิ่งไม่ได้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  กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กู
ฮัลโหล
เฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เงียบเบียร์เงียบไหมเบียร์ ผีเดี๋ยวผีได้ยิน ไอ้สัตว์เปิดประตูได้ด้วยเหรอ
ดูเถอะดูเถอะ เฮ้ยศพใครอ่ะ
นี่อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไร
อะไรวะ โอ๊ย ไอ้เบียร์
เฮ้ย
ไอ้เบียร์
จะตายตายตาย กลับดีกว่าวะกูไม่ไหว ไปดูกล้องเฮ้ยไอ้เหี้ยแม็ก ค่อยๆ ค่อยๆไปนู่นไปซ้ายไปซ้ายไอ้แม็ก ไอ้แม็ก โอ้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 
กลับเป็นไหมเนี่ย โอ้ยเฮีย
สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ไปไปไป กูไม่ใช่แล้วว่ะกู
เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอ้บ้าตายปะ บ้าน
บ้าน
บ้าน ตายเราเฮียอะไร มันไม่เห็นเปลี่ยนเลยวะ
นี่มันไอ้ด่านในตำนาน
กูไม่เห็นที่อะไรเลย
ไอ้เฮียทำไมรอบเต็มไปหมดเลยวะไอ้สัตว์
แล้วกูไม่เห็นที่อะไรจริงๆนะ
มึงดูมึงมองเข้าไปข้างบนนั่นเลย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเราตาย
เฮ้ยไอ้เบียร์ไอ้เบียร์
เฮ้ยเอ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เบียร์
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันโยนกู
เป็นไงอ่ะ เป็นไง เอ้า
ตามกูมา พร้อมใช่ไหม
เฮ้ยกอง
ขายไม่มีมุกวันหมดเหรอ เอ๊ะอ๋อมีใช่ไหม
จัด โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหมึงดูในจอดิ
เฮียเต็มเลย
ไอ้วะน่ะ
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยกูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตามกูมาตามกูมา ตรงนี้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 
โอ้ตาย เอาตายกันแล้วเหรอ
ว่าอย่างนะ ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็ก อยู่บนสุดแล้ว
อยู่ข้างล่างปะ
อยู่บนสุดแล้ว เนี่ย
มันผ่านได้จริงเหรอ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นั่นดิ
ฮะ เอ้า
อ๋อ เอ้า กูไม่ได้เอ้า
พวกโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
เสียเหี้ยแล้ววะ
กูกำลังหาอยู่เลย
เสียเหี้ยแล้ววะนั่นดิแล้วแม่งหันไปแล้วแม่ง ยิงบอกกัน
กูยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ ฉันกลัว
กลัวดิตะกี้ตัวไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ เอ้ย สัตว์ เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยมึงวิ่งเลยเลี้ยวขวาเลย วิ่งเลี้ยวขวา เฮ้ยพันพันพัน
โอ้ยเหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยมึงยังไม่ตายได้ไงวะไอ้แม็กไอ้แม็กมึงยังไม่ตายได้ไงวะ
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่รู้
ไอ้แม็กมึงยังไม่ตายได้ไงหนังมึงเหนียวจังอะ
ทางตันไอ้เหี้ย
เอ้า
บอลอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะ
ไงอะก็ไง
ทางตันทางตันทางตัน ทางตันทางตัน
ตัวเหี้ยอะไรวะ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 
อ้าวที่เหลือไปไหน
ไม่รู้อะ ไม่รู้
พี่เบียร์วิ่งวิ่ง
นั่นอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้นี้คุณนะเหมือนเคยเข้ามาแล้ว
เสียงรอสายอะไรเนี่ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเรียกรอใจ
ไม่มีของหรอกไม่กุญแจ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
The Fitnessgram Pacers Test is a multi-stage aerobic capacity
เดี๋ยวประตู
ไอเดี๋ยวมันพูดเหรอ
test that progressively gets more difficult as it continues.
เออ
The test is used to measure a student's aerobic capacity as a part of a FitnessGram assessment.
คือเหี้ยอะไรวะ
มึงลองไปเอ้ยแม็ก มาดูดิ
Students run back and forth as many times as they can, each lap signaled by a
แม็ก นี่ ดูหน่อยดูหน่อย
อุ้ย
beep sound. The test gets progressively faster as
ว่าไม่ใช่หรอปะ
reaches their max lap score.
Fitness and responsiveness muscle strength, endurance, flexibility, and body composition to determine whether a student is in the healthy fitness zone
แม็ก บอล
or the needs improvement zone.
เอ้า ไอ้ปัน ปัน ชิบหายสัตว์ เฮ้ย เนี่ย
ต่อย
เออ
เอ้ย
เอา ไอ้เหี้ยกูดูมุมมองไอ้กุ้งเหี้ยนั่นอยู่แล้วมึงเดินไปทำเหี้ยวะ ไอ้สัตว์กูจู่มันไปแล้วตะเกีย
ไอ้เหี้ยมืดมืดมองไม่เห็นไอ้สัตว์ไม่บอกกูวะ
เฮ้ยมอนโดนยิงเต็มเลยว่ะ
เอาแล้วมึงได้เอาไซฝ่ายมากันไหมเนี่ย
ไม่ได้มา
มอนโดนยิงเต็มเลย
เอ้า
Goodbye Goodbye
เอ้า เอ้า
เอ้า
อะไรวะ